สวัสดีค่ะทุกคนจะพาทุกคนมาดูต้นไม้หายากไม้โบราณ ที่ใครหลายๆคนตามหาแล้วก็อยากจะได้ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณยายสุรีค่ะ อายุ 75 ปีอยู่ฝั่งธนบุรีนะคะ โทรหากิกกี้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ บอกว่าตอนนี้ยายอายุ 75 ปีแล้ว ยายตามหากวักพระพุทธเจ้าหลวง ยายอยากจะขอแบ่งปันสักหนึ่งต้น เพื่อที่จะเอาไปปลูก เพราะว่ายายหาซื้อไม่ได้เลยนะคะ ก็ทำให้กิกกี้นะคะ ต้องรีบวิ่งมาดูแล้วก็เช็คต้นที่เราจะขายนะคะขอบอกเลยค่ะว่ากวักพระพุทธเจ้าหลวงเนี่ย ขายดีมากๆค่ะ ขายดีแบบว่าหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเลยนะคะ กิกกี้ก็อยากจะเก็บไว้ ดูก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ เพราะว่ามีบางต้นที่กิกกี้เพิ่งแยกขยาย แล้วก็ รากยังเดินไม่ดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าได้เช็คแล้วก็จะมีประมาณ ไม่ถึง 10 กระถางค่ะทุกคนที่เราพร้อมจะแบ่งปันนะคะ ซึ่งกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ก็ อย่างที่เราเห็นอย่างที่เราเข้าใจนะคะว่านอกจากจะเป็นไม้หายากไม้โบราณนะคะ ก็เป็นไม้ตระกูลสูงด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะก็เวลาเราปลูกเราก็ต้องวางให้สูงกว่าต้นไม้ชนิดอื่น ๆ ที่อยู่ในตระกูลกวักนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะต้นที่กิกกี้จะแบ่งปันนะคะ มาที่ต้นนี้ต้นแรกเลยค่ะ ต้นนี้นะคะกิกกี้จะแบ่งปันในราคา 189 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ราคา 259 บาทรวมส่งค่ะ ก็จะมีแค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคนที่เราพร้อมจะแบ่งปันในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นอีกต้นที่กิกกี้รู้สึกแบบหวง แล้วก็อยากจะอนุรักษ์เก็บรักษาไว้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็ 259 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ส่วนต้น1ใบต้นนี้นะคะ ก็แบ่งปันให้ในราคา 189 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนต้นนี้ 159 บาทค่ะ ใครอยากได้เอาไปทดลองปลูกก็ทักมาได้เลยนะคะ เพราะว่ากิกกี้ก็มีจำกัดมีแค่นี้จริงๆค่ะสำหรับคุณยายนะคะ ที่โทรสั่งซื้อเดี๋ยวกิกกี้ก็จะส่งให้ในช่วงเย็นวันนี้นะคะ ถ้าส่งเย็นวันนี้ก็จะถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ ก็จะส่งไปพร้อมๆกับเพื่อนของเราที่สั่งซื้อกวักมรกตนะคะ วันนี้ส่งกวักมรกตประมาณ 5-6 กระถางนะคะ แล้วก็มีไม้แหย่แย้ มีโชค9ชั้น ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับต้นไม้ที่เพื่อนสั่งซื้อนะคะ ก็เป็นช่วงของ ไม้มงคลมาแรงนะคะ กระแสไม้มงคล ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ